สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกันกับต่ายอีกเช่นเคยนะคะ คลิปนี้ค่ะต่ายชวนทุกคนนะคะมาบ่มเมล็ดผักค่ะ รอบนี้ต่ายจะลงต้นกล้าใหม่ๆแล้วนะคะ เตรียมปรุงดินไว้แล้วนะต่ายอยากจะปลูกคะน้านะคะ แล้วก็อยากจะปลูกผักบุ้งชุดใหม่นะ ชุดเก่าที่เคยปลูกไว้เก็บกินไปหมดแล้วนะคะ แล้วก็ตัดรากถอนโคนไปหมดแล้วนะคะ เอาดินไปปรุงแล้ว ก็เลยจะปลูกชุดใหม่นะ วันนี้ก็เลยจะมาสาธิตให้เพื่อนๆดูค่ะว่าก่อนที่เราจะไปปลูกเนี่ยจะมีวิธีการใดที่จะทำให้ต้นกล้าของเรางอกขึ้นมาเร็วนะคะ ซึ่งใช้เวลาเพียง 1 วันเท่านั้นเองนะคะ ทุกคนวิธีการนี้เนี่ยเป็นวิธีการที่หลายๆคนอาจจะทราบแล้วนะคะ ก็คือการนำเมล็ดมาแช่น้ำแล้วก็นำไปบ่มนั่นเองค่ะ ต่ายก็จะเรียกวิธีการนี้ว่าวิธีการบ่มเมล็ดนะ อันนี้เป็นเมล็ดถั่วฝักยาวนะคะ ที่ต่ายเคยใช้ปลูกไปแล้ว แต่ว่ายังใช้ไม่หมดนะ ก็เลยรัดยางเก็บไว้แช่ในตู้เย็นค่ะ วันนี้ก็จะนำเอาออกมาใช้เพิ่มนะคะ เวลาที่เราบ่มเมล็ดนะ เพื่อนๆจะต้องวางแผนสักนิดนึงนะคะว่าเราจะปลูกเยอะขนาดไหน จะปลูกน้อยขนาดไหน จะปลูกกี่ต้นนั่นเองนะ บางทีเราบ่มเมล็ดเยอะ แล้วปลูกเพาะเป็นต้นกล้าเยอะ แต่ก็ย้ายไปปลูกไม่หมดเสียดายต้นกล้านั่นเอง เสียดายเมล็ดนั่นเองนะคะ ก็ต้องวางแผนกันสักนิดนึงนะ วันนี้ต่ายจะปลูกต้นถั่วฝักยาวเพิ่มอีกสักประมาณ 6-10 ต้นนะคะ ต่ายก็จะบ่มแค่นิดเดียวค่ะ นี่พอดีว่ามีแปลงว่างไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวจะเลือกเมล็ดไปสักประมาณ 10 เมล็ดละกันเนาะ เราดูเมล็ดนิดนึงนะคะ เพราะว่าเมล็ดของต่ายชุดนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะเป็น เมล็ดเก่านะคะ ตัวไหนที่มันดูบูดบูดเบี้ยวเบี้ยวนะคะ ก็ไม่ได้นำมาใช้เนาะ อาจจะมี คือกลัวว่าเขาอาจจะโตไม่ดีอะประมาณนี้นะคะ ก็เลือกเอาเฉพาะตัวที่โอเคมาใช้แล้วกันนะคะ ทีนี้ต่ายก็จะเอาไปแช่น้ำไว้เลยนะ ประมาณนี้นิดหน่อยพอค่ะ แช่ไปเลยนะคะ อย่างนี้ค่ะ ทีนี้เราจะเห็นแล้วนะคะว่า เมล็ดของเราจมลงไปทั้งหมดแล้ว ไม่ได้จะบ่มเยอะนะ ต้องบอกก่อนนะคะ ใครจะปลูกเยอะก็คือบ่มไว้เยอะกว่านี้ก็ได้นะคะ อันนี้ต่ายจะ ปลูกแค่ไม่กี่ต้นนะคะ มีแปลงมีกระถางว่างอยู่ประมาณ 6-10 กระถาง ต่อมาเป็น เมล็ดผักบุ้งค่ะ อันนี้จะปลูกในล้อยางนะคะ พื้นที่เขาก็จะเยอะหน่อยนะ เดี๋ยวต่ายก็จะแช่ไปสักประมาณ นี้ ประมาณ2ล้อยางนะคะ นี่ค่ะ 2กำมือโดยประมาณ นี่ค่ะ แช่ไปเลย นี่ เมล็ดผักบุ้งค่ะ ตัวที่เราใช้ไม่หมดนะคะ ก็รัดยางเก็บไว้ดีๆค่ะ แล้วอย่าให้โดนแดดนะ วางไว้ในที่ร่มค่ะ เมล็ดถัดมานะคะ ที่ต่ายจะแช่ในวันนี้ก็เป็นผักคะน้าค่ะ ผักคะน้าเนี่ยเขาให้เมล็ดมาเยอะมากนะ แต่ว่าต่ายก็จะบ่มเฉพาะที่จะใช้ค่ะ ไม่ได้เยอะมากนะ นี่ประมาณนี้ค่ะ ทุกคน แล้วเราก็แช่ลงในภาชนะที่ใส่น้ำเหมือนกัน นี่ แช่ลงไปเลยนะคะ นี่ค่ะ แช่เท่าที่เราจะใช้นะคะเพื่อนๆ ทั้ง3เมล็ดนะคะ ทั้ง3สายพันธุ์ผักของเรานะคะ สามารถที่จะทำวิธีนี้ได้นะ อีกชนิดหนึ่งนะคะ ก็คือต้นผักชีนะคะ เมล็ดผักชีก็เอามาทำวิธีนี้ได้เหมือนกันนะ อันนี้พอเราแช่ไว้แบบนี้นะคะ ให้เราแช่ไว้สักประมาณ 5 ชั่วโมงนะ 4-5 ชั่วโมงได้เลยค่ะ หลังจากนั้นเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนต่อไปค่ะ โอเคค่ะ ทุกคนตอนนี้นะคะ ต่ายก็ได้แช่จนครบเวลา 5 ชั่วโมงแล้วนะคะ หลังจากนั้นเราเตรียมภาชนะแบบนี้ค่ะ เป็นกล่องทัพเพอร์แวร์นะคะ จะเป็นกล่องพลาสติกหรือว่ากล่องแก้วก็ได้ แต่ที่สำคัญคือต้องมีฝาปิดด้วยนะคะ พอเราเตรียมกล่องแบบนี้นะ ตัวนี้ค่ะที่อยู่ในภาชนะ เราเทน้ำออกนะคะ นี่ กรองเอาแต่เมล็ดค่ะ แบบนี้นะคะ นี่ค่ะ กรองเอาแต่เมล็ดนะคะ เดี๋ยวต่ายจะให้เพื่อนๆดูใกล้ๆนะคะ ว่าการแช่เมล็ดแบบนี้ นี่ค่ะ เขาเปิดออกแบบนี้นะคะ เดี๋ยวให้ดูก่อน นี่ค่ะ เปลือกเขาเปิดออกแบบนี้นะคะ มันก็จะทำให้การปลูกของเรานั้นไวขึ้นนะทุกคน เมล็ดเขาก็จะงอกออกมาไวขึ้นค่ะ อันนี้คือเราแช่น้ำไว้ประมาณ 5-6 ชั่วโมงนะ แล้วก็เมล็ดถั่วฝักยาวก็ทำเหมือนกันค่ะ นี่ค่ะ ได้แบบนี้แล้วนะคะ ก็หาผ้าขาวมาค่ะ ผ้าขาวก็เป็นผ้าที่เราไม่ได้ใช้แล้วนะคะ นี่บ่มไปเลยค่ะทุกคนห่อไว้ค่ะ อันนี้ต่ายขออนุญาตใส่ เมล็ดถั่วฝักยาวกับเมล็ดผักบุ้งเข้าด้วยกันเลยนะคะ เพราะว่าแยกจากกันง่ายอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าเมล็ดถั่วฝักยาวเนี่ยเขาจะเป็นชิ้นใหญ่ๆอยู่แล้ว ต่ายจะขอบ่มด้วยกันเลยค่ะ ส่วนเมล็ดของต้นคะน้านะคะ ต่ายจะแยกใส่ผ้าอีกแผ่นหนึ่งนะคะ ผ้าอีกผืนหนึ่งนะ นี่ค่ะ ใส่มาให้หมดเลย เมล็ดที่เราแช่ไว้นะคะ บ่มเพียงคืนเดียวเท่านั้นค่ะทุกคน 1 คืนนะคะ พรุ่งนี้ตอนเช้าก็มาเปิดผ้าดูเลยนะคะ ว่าเขามีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรนะคะ ห่อไปเลย โอ้โหหล่นนะคะ เดี๋ยวต่ายเติมไปก่อน เมล็ดเขาหล่น นี่ ห่อไว้ค่ะ แบบนี้นะคะ หลังจากนั้นเราก็เอาใส่กล่องพลาสติกที่เราเตรียมไว้เลยจ้า นี่ค่ะ ไว้อย่างนี้ แล้วก็ปิดฝาค่ะ นี่ค่ะ เป็นการบ่มนะคะ บ่มเมล็ดไว้ค่ะ ตัวเมล็ดคะน้านะคะ ก็ทำแบบเดียวกันเลยค่ะทุกคน บ่มไว้1คืนเช่นกันค่ะ หลังจากนั้นเราก็นำกล่องพลาสติกของเรานะคะ กล่องที่มีฝาปิดตัวนี้เอาไปไว้ในที่ร่มนะ ไม่โดนแสงนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการบ่มเมล็ดค่ะ วันนี้ต่ายก็เตรียมจะปลูก3อย่างนะ เดี๋ยว ถ้าเกิดว่าผ่านไป1วันแล้วเนี่ย ตัวนี้เป็นยังไงต่ายก็จะมาอัปเดตให้ดูนะคะ ว่ารากเขางอกไหมอะไรยังไงเนาะ ฝากเพื่อนๆติดตามรับชมในช่องนี้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ